สวัสดีครับ พบกับดวง 1 นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 22-28 สิงหาคม 2564 นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ แล้วก็ dr.thamestarot แล้วก็ card นะครับ หรือ Dr.Thames Tarot Card เขียนติดกันนะครับสำหรับ TikTok นะครับผม ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะมีดวงรายสัปดาห์ให้ติดตาม ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ สื่อมาที่มือผมนะ ดูซิว่าชาววันอาทิตย์สัปดาห์เนี่ยจะต้องเจออะไรบ้าง ระวังเรื่องอะไรบ้าง โอเค ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้เหมือนต้องแบกภาระอะไรทุกอย่างหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับ หลายสิ่งมาก คิดไม่ตก หนักใจ กังวลใจนะครับผม อาจจะหัวร้อนด้วยนะ ชาววันอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะหัวร้อนหน่อย อาจจะมีเรื่องทำให้เรื่องต้องเครียด ต้องอาจจะแบบ อาจจะเรื่องงานก็ได้ เรื่องเงิน หรือสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ แต่ชาววันอาทิตย์นะ ช่วงนี้ทำอะไรค่อนข้างที่จะโดดเด่นหน่อย แต่ช่วงนี้รักความสันโดษและโลกส่วนตัวสูงมากนะ เกี่ยวกับไพ่ต่างชาติ อาจจะเกี่ยวพันกับคนต่างชาติ องค์กรต่างชาติ หรือดีลงานกับต่างชาติ หรือนำเข้าส่งออกจากต่างชาติก็ได้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ หรือได้รับการติดต่อนะ ชาววันอาทิตย์น่ะเป็นคนที่ฉลาด เป็นไพ่ The Magician ต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่เคยเรียนในสิ่งที่คุณเรียนมา แล้วคุณทำงานนั้นๆได้อะหรือคุณไม่เคยทำบัญชีสมมตินะ ไม่เคยทำบัญชี คุณก็ไปเรียนรู้การทำบัญชีมา คุณสามารถที่จะทำอะไรอะไรได้ ชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน หรือต้องทำอะไรบางอย่างที่ต้องเรียนรู้มากขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลนะ ยังไงคุณก็ทำได้ทำออกมาแล้วมันสำเร็จ และที่สำคัญคือ ไพ่เป็นไปตามบัญชาสวรรค์ The Judgment ไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับถ้าความรักนะ คู่เวรคู่กรรม คู่สร้างคู่สม หรือการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ใครทำอะไรไว้นะ ชาววันอาทิตย์นะ สัปดาห์นี้จะส่งผลทันตาเห็นเลยนะครับผม และไม่ต้องห่วงนะ ยังไงชาววันอาทิตย์ต่อให้มีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก หรือปัญหาอะไรต่างๆ จะมีสัญญาณของคำว่าข่าวดี เดี๋ยวจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมกดหัวใจให้กำลังใจกันด้วย ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ